อิงอิงอ่านหนังสือเรื่องอะไรคะ
อันอี โอ
เรื่องอะไรนะคะ
โออัน
นีโม
เอวเอว นีโมกระโดด
อิงอิงอ่านเรื่องอะไรไหนเปิดข้างหน้าให้หมามีดูสิคะพี่อันอ่านเรื่องอะไรลูก
ท่า
ใคร
สิงโต
ใครนะ
ใครนะจะเก็บได้
ใช่ ไหนเปิดให้ดูสิคะเปิดอ่านเลยค่ะ ใครนะจะเก็บได้
ใครนะจะเก็บได้
ใช่ค่ะ เก็บอะไรบ้างล่ะดูสิคะ ต้องเก็บอะไรบ้างคะ
โอ้เก็บแอปเปิ้ล เก็บปากกา
เก็บองุ่นสีรุ้ง แล้วมีเก็บอะไรอีกคะ
ปากกาปากกาปากกา
ผักกาดใต้ทะเลเหรอ ใช่ไหมคะ